สวัสดีครับ วันนี้พามาชมโครงการบ้านกลางเมืองนวมินทร์ สี่สิบสอง ตั้งอยู่ซอยนวมินทร์ สี่สิบสอง ถนนนวมินทร์ คลองกุ่ม กทมนะครับ หลังนี้เราขายกันอยู่ที่ สามจุดเจ็ดสี่ ล้านบาทเท่านั้นนะครับ ต่ำกว่าราคาตลาดแน่นอน เนื่องจากสภาพทรัพย์อาจจะต้องทำค่อนข้างเยอะนะครับผม เนื้อที่อยู่ที่ สิบแปดจุดหนึ่ง ตารางวา พื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยหกสิบสี่ ตารางเมตร สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำ สอง ที่จอดรถนะครับ สำหรับท่านใดนะครับที่สนใจนะครับ สามารถดูรายละเอียด ได้ที่ใต้คลิปนะครับ มีทั้งเบอร์โทรติดต่อ ไอ ดี Line นะครับผม สำหรับวันนี้นาวิน Property ขอลาไปก่อน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ